สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกคือเก่านะครับกับบ่าวเป้วิถีอีสานนะครับเนาะ สองวิถีอีสานอีสานอินดี้นะครับเนาะ สำหรับอ่า พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะและก็ สิได้เป็นกำลังใจให้ผมนำเนาะใน การเฮ็ดคลิปลงให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ ก็มื้อนี้นะครับเนาะ ผมมี เอ่อ เคล็ดลับดีๆอีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะสิพามาเฮ็ดอ่ากระบอกดักกุ้งเนาะครับเนาะ กระบอกดักกุ้งนี่ เราสิเฮ็ดจากขวดเนี่ยฮะขวดน้ำอัดลมนะครับเนาะ ที่เป็นที่เป็นพลาสติกนะ ขวดน้ำอัดลมที่เป็นพลาสติกเฮ็ดแบบง่ายๆนะครับเนาะเฮ็ดแบบง่ายๆแต่ว่ามันใช้งานได้อีหลีนะฮะสามารถเอาไปดักกุ้งมาก้อยได้เลยนะฮะกุ้ง กุ้งฝอยบ้านเรานะฮะ ก็ ขั้นตอนการเฮ็ดนะครับเนาะก็บ่มีหยังหลายครับได้ขวดมาก็มาแกะสติกเกอร์มันออกซะเนาะ แกะสติกเกอร์มันออกก่อน สติกเกอร์เรียบร้อยแล้วก็มาทำการตัดนะครับเนาะ ตัดส่วนหัวกับส่วนท้ายมันออกจากกันตัดอยู่ประมาณจัก ให้มันเลยคอมันเข้ามาแหน่จักหน่อยนะครับเด้อประมาณจั่งซี้เด้อ ประมาณจั่งซี้ ตัดเลยนะครับเนาะตัดให้มันขาดจากกันให้มันตรงๆนะครับเด้อ ทำการตัดโดยใช้ ใส่ ผมใส่คัตเตอร์นะครับแต่ว่าบางคนอาจสิใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้ เดี๋ยวผมขอกดลงข้างล่างนะครับเนาะ ตัดมันขาดลงมาซี้เลยนะครับเด้อ มาแต่งปากมันให้เสมอแหน่จักหน่อย จั่งสิงามเนาะครับเนาะ ก็ เนี่ยครับเนาะได้ประมาณซี้ อันนี้ก็เป็นจั่งซี้เป็นสองชิ้นครับเนาะตัวนี้เปิดฝามันออกนะฝาบ่เอา เอาฝาทิ้งไป เราก็มาทำการ เจาะนะฮะ เจาะตรงส่วนของตูดมันนี่ซะก่อนจัก เจาะสี่ด้านนะครับเนาะด้านละจักสามรูเจาะเพื่อเป็นรูระบายระบายน้ำมันซื่อนะครับบ่แม่นอิหยังนะ ก็ทำการเจาะเดี๋ยวผมหันกล้องให้เบิ่งเนาะ นี่ก็เจาะเจาะตูดแล้วเจาะกลางนะครับเนาะ อืมมาเจาะช่วงนี้นำ เอ่อเอาอีกมุมหนึ่งทางนี้นะครับเนาะ เจาะก็ใช้สว่านนี่นะครับเจาะเลย ง่ายๆดีบ่ซั้นก็บางคนก็เอา เอาเหล็กเผาไฟก็ได้นะเหล็กไปเผาไฟแล้วมาเจาะ บ่ บ่ต้องมี การกะอิหยังครับ เราเจาะแค่ให้น้ำมันออกซื่อๆเด้อตัวนี้ เวลาเรา อุ๊ย นี่นะครับ ก็ได้มาสิเจาะเรียบร้อยนะครับเนาะ อันนี้เจาะเรียบร้อยแล้วครับนะ หลายหูแล้วแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปคือเอาตัวนี้มาสวมเข้าไปครับเนาะ นี่เห็นบ่ครับ นี่หลุดเข้าไปข้างในแล้ว ยัดเข้าไปแห้งโพด นี่นะครับสวมให้มันเข้าจังซี่ มันสิเป็นจังซี่ เห็นบ่นี่ลักษณะหันทั้งปากขวดเข้าไปข้างในนะครับเนาะ จากนั้นนะครับจากนั้นก็มาเจาะเจาะรูเพื่อเอาไม้ล็อกไว้นะครับเนาะ ชึบได้ไปหนึ่งรู เราเจาะนี่คือเจาะทะลุทั้งสองอันเลยนะครับเด้อ แล้วก็เจาะฝั่งตรงข้ามพร้อมเนาะครับเนาะ ฝั่งตรงข้ามมันพร้อมเด้อ เพื่อสิได้ให้ไม้มันเสียบไว้ เรียบร้อยครับ จัดการเอาไม้เสียบทะลุเลยฮะนี่เป็นจั่งซี้นะครับ เป็นจั่งซี้ไม้ตัวนี้คือสิเราสิเอาไปเสียบกับดินนะครับเวลาเราดักกุ้ง สิสาธิตให้เบิ่งนะ เนี่ยเวลาเราลงไปในน้ำเราก็เอาไม้นี่เสียบลงดินไว้บ่ให้มันลอยหนีนะครับ บ่ให้กระบอกเรานี่ลอยหนี มันก็สิอยู่นะฮะเนาะ เวลาเรา สิใส่ เราก็เอาเหยื่อยัดเข้าไปข้างในเลยนะฮะ แล้วซั้นเราก็ถอดออก ถอดฝามันออกแล้วก็เอาเหยื่อใส่ แล้วก็เอาไม้เสียบคาดไว้คือเก่านะฮะ ก็ไปใส่ในน้ำได้เลยนะฮะเอาไปลงเสียบในน้ำได้เลยแค่นี้นะฮะ เฮ็ดง่ายนะครับเฮ็ดง่ายสำหรับผู้ที่บ่มีเวลาเฮ็ด แนวดักที่มันยากยากนะครับเนาะ เฮ็ดจัก สิบยี่สิบหลังเนี่ย ใส่จานเช้าหนึ่งนี่ข้าวหลายหลายนี่โอ้ก้อยบ่เบิดดอกครับกินกับข้าวเช้าก็บ่เบิดเข้าดีเนี่ยเชื่อผมไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อเหยื่อที่ใช้นะครับเนาะก็แล้วแต่สูตรของแต่ละคนเนาะ สำหรับผมคันเหยื่อค่ายง่ายที่สุดแบบว่าบ่ต้องมาปรุงอิหยังเลยก็คือหัวอาหารปลาดุกครับ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องหัวอาหารปลาดุกเอาใส่ลงไปจัก สามสี่เม็ดก็พอบ่ต้องใส่หลาย หัวอาหารปลาดุกใส่เข้าไปแล้วก็ไปเสียบเสียบเสียบไปเลยง่ายครับ เข้าดีคือกัน กินดี มี วิธีบ่ยากพร้อมนะครับเนาะเฮ็ดยามใดก็ได้เฮ็ดเอาคราวเดียวนี่ผมเฮ็ดเบิ่งคราวเดียวก็แล้วแล้วนี่ ครับเด้อ ถ้า เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับเนาะจบคลิป ขอบคุณมากครับ